ยังไม่มาเลย
ตอนนี้นะครับอยู่ที่สถานีรถไฟ นะครับพงมะเดื่อนะครับ ขบวนธรรมดาที่255นะครับ ต้นทางธนบุรีไปทางหลังสวน กำลังจะเข้าจอด รับส่งผู้โดยสารที่ สถานีพงมะเดื่อนครปฐม เดี๋ยวจะขึ้นขบวนที่255นะครับไปลงที่ชุมทางหนองปลาดุก นี่นะฮะ ภายในขบวน255นะครับ รถนั่งธรรมดาทั้งขบวน เดี๋ยวจะนั่งขบวนนี้นะครับไปลงที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ
จ้ะลูกจ้ะ เอาอะไรดีจ้าหนู เอาอะไรไหมลูก